ครับ ขอต้อนรับเลยนะครับ นักแสดงจากเรื่องผีทวงคืน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
น้องอ๋อมแขกรับเชิญประจำของเรา
ใช่
ปกติอ๋อมมาเดี่ยวไงแต่เพราะถ้าเกิดมาเดี่ยวเราจะไม่ให้เข้าแล้วนะ วันนี้เขาเลยควงมาสามสาว
งั้นให้พี่อ๋อมแนะนำสาวๆของพี่อ๋อมในวันนี้หน่อย
ผมว่าให้น้องแนะนำเป็นตัวเองดีกว่าเป็นภาษาไทย
เอาก็พูดไทยได้
พูดได้ครับ
นะ
อาทีละคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนุชนาถสีทองชื่อน้องแนนค่ะ
น้องแนนจากประเทศอะไรคะ
จากประเทศอะไรครับ
เมียนมาค่ะ
เมียนมา
มิงกะลาบะ มิงกะลาบะ
มิงกะลาบา
มิงกะลาบะ
ต่อไปเลยค่ะ
เจ้าสบายดีซื้อคำลี่เนาะพิรวงศ์มาจากประเทศลาว
คำลี่
สบายดี
สบายดี
นะครับ
ทางด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ดิฉันทรลัคนานะคะ เป็นนักแสดงมาจากกัมพูชาค่ะ
โอ้ชัดเลยอะ
ค่ะ ก็ขอพูดเป็นภาษาของตัวเองบ้าง
ได้ครับ
ចាសូមជម្រាបសួរអ្នកខ្ញុំថនលក្ខណាសូមគោរពនឹងជម្រាបសួរដល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនិងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋថៃដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីខាន់ប៉ាកតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍ប៉ុស្តិ៍លេខ7ចា
อ๋อเขาบอกว่างานที่นี่พิธีกรคันปากดูไม่ค่อยปกตินะ เวลาชมให้ตั้งใจหน่อย
เขาโอเคนะเขาก็พูดถูกนะไม่ได้พูดผิดใช่ไหมคะไม่ได้พูดอย่างนั้นเนาะ
ไม่ได้พูดอย่างนั้น
อ๋อพูดอะไรคะ
ก็สวัสดีพี่น้องชาวไทยกับชาวกัมพูชาที่กำลังติดตามชมรายการคันปากค่ะ
อ๋อที่เขากำลังที่ได้ยินแล้วก็ฟังเข้าใจไงฮะแล้วสวัสดีภาษากัมพูชาเขาพูดว่า
สวัสดีนี่สัวสไดแต่ว่าเป็นอีกอย่างก็แบบជម្រាបសួរ
จิมเรียบสัวนะครบเลย
นะครับ
แต่เขาบอกว่าน้องเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วทอนเนี่ยเป็นนามสกุลใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆคือลัคนา
จริงๆต้องเรียกน้องลัคนา
ค่ะ
อ๋อเรานึกว่าชื่อเล่นนึกว่าชื่อเล่นชื่อท
ชื่อเล่นเปิ้ลค่ะ
เปิ้ลน้องเปิ้ลเรียกเปิ้ลแล้วกันเนาะ
แล้วมาแสดงหนังเรื่องนี้กันได้ยังไงมาเจอกับอ๋อมได้ยังไงอะคะทั้งสามสาวเลย
ครับ
จริงๆเราสองคนจะไม่ได้เจอนะคะเนาะที่เจอก็เป็น
คือเรื่องมันจะเป็นแบบว่ามันจะมี3 part ครับ คือเรื่องผมเล่นกับน้องเปิ้ลเล่นด้วยกัน แต่ว่าทั้งสองคนเนี้ยไม่ได้เจอกันมีนักแสดงท่านอื่นด้วยนะครับใช่แล้วก็มาต่อกันอะไรแบบนี้
เป็นเรื่องต่อกัน
ใช่เป็นแต่ละประเทศแล้วก็มาต่อกัน
ครับก็ดูดีเนอะดูเหมือนเป็นพระเอก AEC เลยเนาะโอ้มีเมียนมามีสปปลาวมีกัมพูชา
แล้วแต่ละคนนี่เขาบอกว่าโอ้โห มีชื่อเสียงมาจากประเทศเขาแต่ละคนนี่ก็ไม่ธรรมดาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ น้องแนน
น้องแนน
ที่เมียนมาเรามีผลงานอะไรบ้างคะ
จริงๆที่เมียนมานี่จะเป็นในทางด้านของไทยแบบภาพนิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น MV บ้างค่ะ
อ๋อมีถ่ายแบบ
มีร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วชุดที่ใส่กันมาวันนี้คือชุดในหนังใช่ไหมคะ ไม่ใช่ชีวิตจริงคือเราแต่งตัวอย่างนี้ปะ
จริง ๆ ที่บ้านประจำเนี่ยก็คือใส่ผ้าถุง
อ๋อใส่ผ้าถุงอยู่แล้วถ่ายแบบก็คือใส่สิ้น
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นแฟชั่นไหนก็ตามแฟชั่นไทยอะไร
แล้วนี่ที่แปะมานี่เป็นพลาสเตอร์ประจำชาติป่ะคะ
บริจาคเลือดค่ะ
อันนี้พลาสเตอร์ประจำชาติเรา
โอ้เป็นอะไรกัน
เรามาฝาก
ป่วยเหรอป่วยเหรอ
เป็นแผลค่ะ เป็นแผล
อ๋อเป็นแผลปิดมา
เล็กหน่อย
ปิดไว้เนาะ
แต่น้องคัมลี่นี่เคยแสดงภาพยนตร์มาแล้วกับคุณอนันดาด้วย นั้นเรื่องอะไรนะฮะก่อนหน้านี้
เจ้าก็มีผลงานเรื่องสบัดทองบางเนาะจนมาฮอดตัวผ้าพันคอแดงล่าสุด ໂດຍ.
แต่ว่าเรื่องสบายดีหลวงพระบางนี่เห็นบอกว่าเป็นสาวลาวคนแรกที่เป็นนางเอกในรอบ 35 ปี ใช่ไหมฮะ
จะว่าได้
แล้วเมื่อก่อนหน้านั้นเขาไม่มีหนังหรือว่าไม่มีนางเอกมาก่อนเลยไหมฮะ
ຄືເມື່ອກ່ອນບໍ່
เอา อย่าลืม
เอาใหม่
ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ຄືເມື່ອກ່ອນບໍ່ຄ່ອຍຈະມີໜັງເນາະ ແຕ່ພໍເປັนปรากฏการณ์ใหม่เลยที่ได้มีหนังสบายดีหลวงพระบາງ ໂດຍ.
โอ้ แล้วเราก็เป็นคนแรกเลย
ໂດຍ ກໍຖືວ່າໂຊກດີທີ່ມີສ່ວນຮ່ວມ.
นี่สิ ที่นั่งอยู่ข้างๆ ดิฉันน้องเปิ้ลนี่ อยู่ที่นู่นนี่เป็นทั้งอะไรบ้างคะ นางแบบ พิธีกร
ค่ะ
แล้วก็เป็นนักแสดงครบเลย
ครับ
พอมาร่วมงานกันเนี่ยนะคะ เข้ามาสู่วงการบันเทิงบ้านเราเนี่ย เล่าให้ฟังหน่อยสิ มันต่างกันยังไงบ้างคะน้องเปิ้ล
ค่ะ ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นัก ค่ะ ก็ใกล้ๆ เคียงกันนะคะ ก็มีอะไรที่คล้ายๆ กัน เพราะว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ค่ะ มีลักษณะใกล้เคียงกันเนาะแล้วเวลาเราไปเป็นพิธีกรนี่แต่งอย่างนี้ไหม
ค่ะ
หรือว่า
คืออันนี้เป็นชุดประจำชาติค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ชุดก็สวยเนาะ
สวย สวย หุ่นน้องก็สวยด้วยนะครับ แล้วทั้งสามสาวเนี่ยนะฮะ เคยแบบดูผลงานหรือว่ารู้จักพี่อ๋อมมาก่อนไหมครับ อ่ะ อย่างน้องเปิ้ลเนี่ยต้องเล่นกับพี่อ๋อม เคยรู้จักพี่อ๋อมมาก่อนไหมครับ
ก็รู้จักอย่างดีเลยค่ะ
อ๋อ อย่างดี ชอบเป็นแฟนคลับพี่อ๋อมด้วยอย่างนี้
ค่ะ ก็เคยติดตามผลงานละครทวีภพค่ะ
แสดงว่าที่กัมพูชานี่ก็ดูช่อง 7 ใช่ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ คำลี่
ไปไกลนะฮะ
ເຈົ້າ ກໍເຄີຍເຫັນຜົນງານເພິ່ນທີ່ມີໜວດ ມີໜວດ ແຕ່
มีหนวดเหรอ
มันที่มีหนวด มีหนวด
มีหนวดด้วย
เรื่องอะไรคะแฟนคลับ เรื่องที่พี่อ๋อมมีหนวด
หัวใจเถื่อนนั่นแหละ
หัวใจเถื่อน
เข้มขนาดเลย
เข้มขนาดเลย
มีหนวดที่อยู่ตรงนี้หนาๆ นั่นนะ คนละคนนะ แล้วเป็นไง ได้เคยดูผลงานพี่อ๋อมไหมครับ
แนนนะลูก
น้องแนน
ดูอยู่แล้วค่ะ ชื่นชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งจะได้มาเจอตัวจริงนี่ก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเนาะ
เหรอ ครั้งแรกมีโทรเมาท์กับเพื่อนๆ ไหม เดี๋ยวฉันจะได้เข้าฉากกับอ๋อม
เขาไม่น่าจะเมาท์ได้นะ เขาดูเรียบร้อยกันมากเลยสามสาวอ่ะ โอ้
จริงๆ เพื่อนๆ จะถามอะไรอย่างเงี้ย ญาติพี่น้องก็ได้เจอพี่อ๋อมบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ย เจออย่าลืมถ่ายรูปมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าลืมนะ ฉันชอบมากเลย อ๋อมสกาวใจอะถ่ายมาด้วยนะ
นั่นเพศหญิงค่ะ
อ๋อเหรอ เดี๋ยวพี่อ๋อมเมาท์ดีกว่านะฮะ ร่วมงานกับนางเอกสาวไทยมาก็เยอะ ทีเนี้ยร่วมงานกับน้องเปิ้ลจากกัมพูชาเป็นไงบ้าง
ดีครับ สำหรับผมนี่ก็ถือว่าแปลกใหม่มาก เพราะว่าต้องถ่ายกัมพูชาหมดเลย คือเรื่องของผมอะเกิดที่นู่น
เกิดที่กัมพูชา
เหมือนกับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอะไปถ่ายที่นู่นหมดเลยครับผม
ถ่ายทั้งหมดกี่วันน่ะน้องอ๋อม
ผมไป 3 วันใช่ไหม พี่ไป 3 วันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
3 วัน
แล้วก็เหมือนกับว่าได้ไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวด้วย แบบตลาดตอนกลางคืนด้วย ได้เห็น
ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมของประเทศนั้นด้วย คือมันมีอะไรสอดแทรกหลายอย่างมากครับ
ก็คือในหนังคือเปิ้ลก็พูดภาษาไทยใช่ไหม
พูดภาษาไทยครับ
ค่ะ
โอ้ เก่งเนอะ เขาพูดภาษาไทยได้ด้วย แล้วก็แล้วรับบทเป็นอะไรคะ
เออ
รับบทเป็นหญิงสาวค่ะ ที่ทำงานในมินิบาร์ แล้วก็พี่อ๋อมจะหนีคดีจากประเทศไทยไปที่เสียมเรียบค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนั้นถ้าเป็นเรื่องราวทั้งหมดของผีทวงคืนเลย เรื่องราวเป็นยังไงพี่อ๋อม
เหมือนกับว่าเรา เกิดเหตุการณ์ที่เมืองไทยแล้วหนีไป
ครับ
เหมือนกับว่าผีแบบตามลงมาอะไรประมาณนี้อันนี้คือ part ของผมนะครับ
อ๋อ
มันจะมีเรื่องของน้องทั้งสองคนด้วย ซึ่งอาจจะแตกต่างกันออกไป
อ๋อในของพี่อ๋อมอันนี้เป็นสาวในมินิบาร์แล้วคัมลี่ล่ะคะพี่คัมลี่เล่นเป็นอะไรคะ
ครับ
บทบาทเรื่องนี้จะเป็นนุชเนาะที่แบบสูญเสียน้องโดยที่บ่ฮู้สาเหตุและหลังจากที่พยายามเอาศพน้องกลับบ้านก็เกิดปรากฏการณ์ที่บ่คาดฝันขึ้นโดย
แล้วเวลาอ่านบทนี่คือเราอ่านเป็นภาษาไทยหรือภาษาลาว
มีภาษาลาวนำ
อ๋อภาษาลาว
อ๋อ เป็นคาราโอเกะภาษาลาวด้วยใช่ไหมคะ
น้องแนนล่ะคะ
ค่ะ ในเรื่องนี้แนนจะได้รับบทเป็นหญิงสาวที่อยู่ในเมืองตาชิเหล็กนะคะเนาะซึ่งแฟนตัวเองมาทำงานในไทย โดยที่เราไม่รู้ว่าแฟนตัวเองมาเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีสิ่งแปลกๆ ไปเกิดขึ้นกับที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สงสัยแฟนตายกลับไปแหงเลย
ก็อย่าเพิ่งเดาเลยครับ
แฟนตายกลับไปแหง่
อันนี้ต้องไปดูค่ะ
ต้องไปดูไม่แต่ชอบมากที่น้องเขาบอกว่าทำงานอยู่ในมินิบาร์ที่มันอยู่ในมันตู้เย็นไม่ใช่เหรอหรือว่ามันคือมินิบาร์
มินิมาร์ท
มินิมาร์ท
มินิอะไรหรือ
คือเป็นบาร์เล็กๆไงบาร์เล็ก
เป็นบาร์
อ๋อเป็นบาร์
ใช่ครับ
เล็ก
แต่มินิบาร์เนี่ยเวลาเป็นตู้เย็นเล็กๆนะเวลาตามโรงแรมเขาบอกว่าคุณใช้มินิบาร์อะไร
มันเข้าไปไม่ได้นะสิมาก
ไปยืน
ไป
มันนั่งคร่อมตู้เย็นในโรงแรมเหรออันนี้แปลว่านั่นต้องไปถ่ายกัมพูชาแล้วสองสาวนี้ต้องถ่ายที่
อยู่เวียงจันทน์บ้านเราเลยเนาะแล้วแนนนะคะ
แนนนี่ถ่ายในไทยค่ะ
อ๋อถ่าย
ท่าขี้เหล็กใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่พระเอกคนเดียวกันหมดไหมคะ พี่อ๋อม
มันมีนักแสดงอื่นอีกครับ
อ๋อมีด้วยเนาะแต่พี่อ๋อมเราเป็นหนึ่งในเรื่องนี้ด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นพระเอก
ใช่ครับ
AEC ตัวจริงนะ
นี่ไง
ใช่อ๋อมสุดยอดเลยผลงานต่อเนื่องเนาะ
ใช่
หนังเข้าวันไหนอะคะ จะได้ดูเมื่อไหร่
หนังเข้าวันที่ 27 พฤศจิกาครับผมอีก 2 วันครับ
เอาอีก2วันได้ดูแล้วนะ
ครับผม
เอ๊ะก่อนหน้านี้พี่อ๋อมเล่นหนังมาก่อนไหมฮะ
มีครับ มีเรื่อง Coffee Please ครับ
อ๋อเคยมีมาก่อน
ใช่ครับ
เนาะ
นะ
ไปให้กำลังใจพี่อ๋อมกัน
ครับอ่ะงั้นฝากหนังกันหน่อยดีกว่าอ่ะพี่อ๋อมฝากก่อน
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะขอฝากหนังเรื่องผีทวงคืนนะครับ The Return นะครับ ก็เป็นผลงานอีกหนึ่งผลงานที่ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครเคยเห็นผมเล่น part แบบนี้มาก่อนเลยครับ ผมเป็นหนังผีครับ
นี่
แหมชมแล้วอยากจะยืมผีเขาจังเลย จะให้ไปทวงหนี้เพื่อนมีเยอะเกินโมโห
มากก็เล่นได้นะ ตอนที่ 4 ผีแม่ซื้อ
โอ้
งั้นเดี๋ยวให้สาวๆ นี่เชิญชวนเป็นภาษาตัวเองหน่อยนิดนึงนะสั้นๆนะเวลาจะหมดแล้วอ่ะนะครับ
น้องเปิ้ลค่ะ
ค่ะ ចានាងខ្ញុំថនលក្ខណាក៏សូមគោរពអញ្ជើញបងប្អូនទាំងប្រជាជនខ្មែរនិងប្រជាជនថៃចាទស្សនានៅស្នាដៃរឿងថ្មីរបស់នាងខ្ញុំដែលជាការសហការរវាងចាថៃកម្ពុជាមីយ៉ាន់ម៉ានិងឡាវដែលជាស្នាដៃថ្មីស្រឡាងបំផុតរបស់យើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានទស្សនាហើយពិតជាសប្បាយចិត្តនិងជក់ចិត្តដល់អារម្មណ៍ធានាថាមិនខកបំណងទេចាសូមអរគុណ
เดี๋ยวไปถามพี่ยิ่งยงแล้ววง
ก็
ยิ่งยงแปลนะ
ขอฝากหนังเรื่องนี้กับพี่น้องชาวกัมพูชากับชาวไทยทุกคนนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ สนุกแน่
สนุกแน่
ค่ะ
คำลี่ล่ะคะ
คำลี่
เจ้าก็ขอฝากผลงานครั้งนี้เนาะก็เป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ได้มีร่วมงานหลายๆประเทศแบบนี้ ก็หวังว่าจะมาเป็นกำลังใจให้พวกเราในหนังผีทวงคืน
ค่ะแน
แนนฝากหน่อยจ้ะ
ဟုတ်ကဲ့ ဒီရုပ်ရှင်လေးကိုအားပေးကြပါလို့ပဲပရိသတ်တို့ကိုပြောကြားချင်ပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ရှင်
นะครับเรื่องไหลถ้อยนะเตียดถ้อยนะหอมกุ้ยเขียดคือ
เขาไม่มีชาวจีนเลยในสามเรื่องนี้คุณ
เอาเวลาเราหมดลงแล้วต้องขอบคุณมากนะคะก็ติดตามผลงานของทั้ง
ครับ
4 ท่านได้ผีทวงคืน แล้วก็อย่าพลาดติดตามรายการเราด้วยนะคะวันพรุ่งนี้ยังมีคันปากของเราด้วย
ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ